สวัสดีครับผมวสุห้าวหาญนะครับหนึ่งในทีมศิษย์สองจามณีจรตั๊กแตนชลดาวสุหารและศิลาแรงสาลีนะครับวันนี้มาที่โรงเรียนวัดต้นทองจังหวัดอ่างทองนะครับ เราได้นำอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการศึกษาการเรียนของเด็กนะครับในวัยประถมและอนุบาลนะครับรวมทั้งขนมของกินเล่นต่างๆนะครับสมุดดินสอต่างๆนะครับมาสมทบในการในเป็นเป็นอุปกรณ์สำหรับการศึกษาสำหรับโรงเรียนวัดต้นทองในวันนี้นะครับแล้วก็ตอนบ่ายนี้พวกเราจะมีกิจกรรมสนุกสนานนันทนาการสันทนาการต่างๆกับเด็กนักเรียนที่นี่ด้วยนะครับซึ่งนำทีมโดยน้องตั๊กแตนชลดานะครับแล้วก็มีผมวสุหารและก็อาจารย์ยินศิลาแรงสาลีนะครับมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้เดี๋ยวกิจกรรมเราจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับวันนี้จะพาเด็กร้องเพลงด้วยพาเด็กเล่นเกมต่างๆด้วยจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับติดตามดูได้ในบ่ายนี้ของเราครับ
โอเคค่ะอาจารย์ไปเลยค่ะ ตั้งใจเรียน
เป็นนกก็ต้องบินอ่ะเป็นปลาต้องว่ายน้ำนักเรียนชีวิตดีงามอ่ะก็ต้องตั้งใจเรียน
เหมือนโนบิตะ
ฉลาดเหมือนซิซุกะ อยากเก่งเหมือนโดเรมอนก่อนนอนต้องอ่านหนังสือ
รอบนะ สดจริงๆนะคะสดจริงๆสดกว่านี้ก็ปลาในบ่อแล้วนะคะ
อ้าวอ้าว
เป็นนกก็ต้องบิน
เป็นปลาต้องว่ายน้ำนักเรียนชีวิตดีงามร้องได้แล้วนะ
ก็ต้องตั้งใจเรียน
สนุกเหมือนโนบิตะ ฉลาดเหมือนซิซุกะ อยากเก่งเหมือนโดเรมอน
ก่อนนอนต้องอ่านหนังสือ
เอาเอา
คนนั้นจ้องแต่ปลาอย่างเดียว เป็นปลาต้องว่ายน้ำมาฉันรอตกเบ็ด
ด้วย
เป็นนก
ก็ต้องบิน
เป็นปลาต้องว่ายน้ำนักเรียนชีวิตดีงาม
ก็ต้องตั้งใจเรียน เหมือนโนบิตะ ฉลาดเหมือนชิซุกะ
อยาก
เก่งเหมือนโดเรมอนก่อนนอนต้อง
หนังสือ
เยี่ยมมาก
อยากเก่งเหมือนโดเรมอน ก่อนนอนต้องอ่านหนังสือ
คราวนี้ใครที่ร้องได้แม่นๆแล้วร้องได้ทั้งเพลงแล้วยกมือ
อุ้ย
ออกมานี่อย่ามาเข้าแถวเร็วมีรางวัลให้มีรางวัลให้เร็ว
เอามาลุกมาลุกมาเสื้อขาวมาด้วยมาสุดยอดเลยอ่ะ
ยอดเลยมา
ไม่พี่แตนนี่เลยมามาอยู่ตรงกลางนี่ลงมาตกลงกันตรงกลางเลยดีกว่าอ่ะคุณโอ้โหลองทิ่มหน้า ปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะปรบมือให้เพื่อนด้วยจังหวะนะคะ
เป็นนกก็ต้องบิน เป็นตาว่ายน้ำนักเรียนชีวิตดีงาม
ก็ต้องตั้งใจเรียน
สนุกเหมือนโนบิ ฉลาดเหมือน อยากเก่งเหมือน ก่อนนอน เป็นนกก็ต้องบิน เป็นปลาต้องว่ายน้ำนักเรียนชีวิตดีงามก็ต้องตั้งใจเรียน สนุกเหมือน ฉลาดเหมือน อยากเก่งเหมือนโดเรมอน
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหปรบมือให้เพื่อนดังๆหน่อยแล้ว โอ้โหแบบนี้
เราจะให้รางวัลคนกล้าคนเก่ง
อืมต้องมีรางวัลแล้วแหละฮะเอาแบงค์ร้อยมาเลยดีกว่าลูกขอแบงค์ร้อยมาเลยดีกว่าลูก
นี่เป็นนักร้องมันดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห
ร้องเพลงได้
เดี๋ยวเขาก็ไปเป็นนักร้องทั้งประเทศ
จำเนื้อได้
กล้าแสดงออกไปในทิศทางที่ดีด้วยนะลูกนะ นี่ใครที่มีพรสวรรค์ในเรื่องร้องเพลงหรืออะไรก็ขอให้ไปในทิศทางที่ตัวเองชอบขอให้สมดั่งใจหวังทุกอย่างเลยนะลูกๆนะอ่ะปรบมือให้เพื่อนอีกรอบนึงโอ้โหอาจารย์หนูหนูยังจำเนื้อไม่ได้เลยอะ
เพลงเมื่อกี้
หนูยังจำเนื้อไม่ได้เลย
เพลงเมื่อกี้เราแต่งขึ้นมาเพื่อสอนเด็กเรื่องหนึ่งรู้ไหมรู้ไหมว่าลุงอ่าเรียกว่าครูก็ได้นะครูสอนอะไรครูบอกเรื่องอะไรเมื่อกี้เรื่องการอะไรมีใครตอบได้บ้างเรื่องการเรียนใช่ไหมครับมีใครมีใครมีคำตอบอื่นยกมืออะไรครับ มีใครอีก
การอ่านครับ
ให้ตั้งใจเรียนอ่าคือชื่อเพลงนะเนาะชื่อเพลงว่าตั้งใจเรียนจริงๆแล้วครูอยากจะบอกว่าเรามีหน้าที่ของเรานกก็ต้องบินปลาก็ต้องว่ายน้ำเราเป็น
เออ
ใช่
นักเรียนอยู่ในโรงเรียนก็ต้องหมั่นเพียรศึกษานะเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดีเนาะลูก
โอเค
ตามนั้นเห็นไหมง่ายๆว่าขอแค่เราตั้งใจในสิ่งที่ทำเราได้รับสิ่งดีๆอยู่แล้วเมื่อกี้ก็ได้รับค่าขนมกันไปคนละร้อย
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออแค่ตั้งใจทำดีปุ๊บมีรางวัลมาเลย
โอเค
อ่า
ตอนนี้น้องๆรู้แล้วว่าต้องตั้งใจเรียนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมต่ออีกอาจารย์ตอนนี้เรามีกิจกรรมต่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เล่นเกมกิจกรรมกันก็คือเพลงเมื่อสักครู่นี้แหละเราจะเราจะเล่นกิจกรรมก็คือเก้าอี้ดนตรี
เอาทุกคนลุกขึ้นยืน
ใครใครที่ร้องไม่ได้ปรบมือช่วยเพื่อนนะใครร้องได้ร้องดังๆทุกร้องดังๆกับครูกับคุณลุงนะกับพี่ตั๊กแตนนะครับ
เก้าอี้ให้ได้นะเอาไป เอ๊ะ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  อ่ะอ่ะ
พเนใจ
ยังลูกยัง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 ต้องหยุดเพลงก่อนลูก ยังลูกยังยัง
มาเราก็กิน ชีวิตติดดินง่ายได้ ไม่มีสตงสไตล์สบาย
ยังลูกยังยังไปก่อนเอาตบมือด้วยตบมือด้วย ตบมือด้วยเร็ว ตบมือด้วยตบมือด้วย
พเนใจไปด้วยกัน สิบสองจานพเนจร
เป็นไงบ้างครับทำกิจกรรมหนุกหรือเปล่า
โอ้วันนี้สนุกสนานมากครับทีมศิษย์สองจารย์พเนจรเรานะครับน้องตั๊กแตนแล้วก็ผมวสุห้าวหาญแล้วก็จารย์ยินศิลาแรงกับสาลีนะครับมาทำกิจกรรมกันที่วัดวัดต้นทองนะครับจังหวัดอ่างทอง
วัดต้นทองครับ
อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับวันนี้
เป็นโรงเรียนด้วยเนาะโรงเรียนวัดต้น
ครับเป็นโรงเรียนในวัดโรงเรียนโครงการบวรบ้านวัดโรงเรียน
อ๋อบวร
นะครับมีนัก
หรือบวรเนาะที่เขาพูดพูดกันคือบวร
มีนัก ครับ มีนักเรียนแค่สามสิบแปดคนนะพี่พี่แต่ว่าแค่สามสิบแปดคนเราก็สนุกสนานกันเต็มที่มากวันนี้
ครับ
สนุกมาก
ใช่ไหม
นะครับ
แล้วก็
เล่น
น้องๆ
ใช่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมเราดีมากแล้วสนุกกันเล่นเก้าอี้ดนตรี
คือจริงๆเขาเขาเขาเป็นเด็กเด็กเด็กมากเด็กผ้าขาวอะคือเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ สนุกเล่นจนลืมเวลาเลย
ถ้าถ้า ใช่ถ้าพูด
เล่นเราสนุกกับเด็กจนลืมเวลา
ถ้า เหมือนเราได้เป็นเด็กไปด้วยป่ะอาจารย์
ใช่ใช่เราก็สนุกไปเราเราลืมไปเลยเราไม่มีสักคง
สนุกมากสนุกมาก
ไม่มีสักคงสคริปต์อะไรเลยเราเล่นกับเด็กไปเลยวันนี้
วันนี้เราทั้งได้ร่วมสนุกร่วมดีใจร่วมแกล้งร่วมร่วมแบบ
ร้องให้ร้องเพลงกัน
บิวให้เขารู้สึกว่า
ได้รอยยิ้มกลับไป
ได้ร้องเพลงด้วยกัน
พวกเราอิ่มกว่าด้วย
ได้เล่นเกมด้วยกัน โอ้โห
พวกเราอิ่มกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากวันนี้เราเราบริจาคไปทั้งหมดหนึ่งแสนบาท
ครับ
ครับ
ทั้งซื้อของแล้วก็ให้เงินที่เหลือทั้งหมดนะคะก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเราได้ทำบุญร่วมชาตินะ
ครับ ครับครับครับ ใช่
อา
ไม่
พวกเรา
ชาติก่อนเราเพียงร่วมเคียง
ก็ตัว
พวกเราอิ่มใจ
อ่ะฮะ
ครูก็ดีใจที่พวกเรามาเยี่ยมเยือนแล้วก็มามาช่วยเหลือเรื่องอุปกรณ์การศึกษาต่างๆทางผู้ปกครองก็สนุกสนานไปด้วย โดยเฉพาะเด็กก็อิ่มทั้งขนม
อือฮึ
อิ่มทั้งความสนุกสนาน
ขนมโอ้ทุนการศึกษาวันนี้ก็คนที่ได้ไปสามรางวัลใหญ่ก็โอเคเลย
อืมอืมอืม
อิ่มทั้งขนมอิ่มทั้งความสนุกสนานเต็มที่เลย
แล้วก็ ไม่ใช่แค่รางวัลที่เป็นทุนการศึกษานะคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้ทุกคน
ใช
ได้ทุกคน่นะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ติดตามกิจกรรมต่างๆของเราชาวศิษย์สองจามในจรสามพี่น้องนี้ตั๊กแตนชลดาวสุหามศิแรงอาสาลีและทีมงานเราทุกคนได้สามช่องเลยกันช่องศิษย์สองจามในจรช่องใหญ่ช่องหกสายสบายเป้ของพี่ยีนพระเนใจไปด้วยกัน
สายสบายเป้และช่อง ไปด้วยกั
นะครับติดตามทริปหน้าของเราว่าเราจะไปแบ่งปันเพื่อสังคมไปทำกิจกรรมดีๆกันที่ไหนนะครับรอติดตามนะครับศิษย์
น
ใจ
สองจานพระเนจ
ด้านพระเน จอ
รเจอกันครับ